สวัสดีจ้า วันนี้จะมาแกงไก่ใส่ฟักนะคะเนี่ย ใส่ฟักอ่อนเนาะ ฟัก ไก่นะคะ แกงไก่ใส่ฟัก เอาไก่ใส่ลงไปก่อน ปิดแก๊ส เดี๋ยวให้ไก่ ไก่เราแช่ช่องฟิตไว้เนาะ คงจะแข็ง รอสักแป๊บ เดี๋ยวก็เอาพริกแกงมาใส่นะคะ ไก่หายแข็งแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกกระเทียมเนาะ เราขยี้นะคะ ใส่ลงไป แกงแบบ อีสานนะคะ แบบลาวๆอ่ะ ใส่ใบนางรัก ใส่ปลาร้า จะมีน้ำล้างครกเนาะ ใส่ไปเลย เราก็จะปรุงด้วย เกลือนะคะ มีเกลือ ผงชูรส น้ำตาลนิดนึง ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวจะหวาน แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า ต้มสุกใส่ไปเลย จะได้เข้มข้น เราก็จะปิดฝาให้ ไก่เราใกล้จะเปื่อยนะคะ แล้วค่อยใส่ฟัก ใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ น้ำแห้ง ก็จะปิดฝาไว้ รอให้ไก่สุก เดี๋ยวค่อยเอา ฟักมาใส่ ไก่เราก็จะเปื่อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเอา ฟักไปใส่นะคะ ฟัก ใส่ไปเลย เดี๋ยวเราก็จะปิด ปิดฝาไว้เนาะ ปิดฝาไว้แป๊บนึงให้ ฟักเราเปื่อย เดี๋ยวเราค่อยใส่ใบแมงลักนะคะ นี่นะคะ จะสุกแล้วเดือดปุ๊กๆเลย เดี๋ยวเราก็จะใส่ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลัก นี่นะคะ เราก็จะชิมเนาะว่าพอดียัง หอมใบแมงลักเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่ น้ำปลานิดนึง แค่นี้ก็พอนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ